สวัสดีนะคะ เช้านี้คุณยายจะมาแนะนำอาหารมื้อเช้าง่ายๆนะคะ แต่อิ่มอร่อยมีได้คุณภาพนะคะ ก็จะมีนี่นะคะคอนเฟกนะคะ มีคอนเฟก แล้วก็ กวาโนล่านะคะ กวาโนล่าคอนเฟกนะคะ แล้วก็ Peanut butter นะคะ แล้วก็กล้วยหนึ่งผลนะคะ แล้วก็ honey นะคะ วิธีทำคุณยายก็จะง่ายๆนะคะ ทำง่าย แล้วก็อร่อยนะคะ ก็เหมือนเรากินอาหารมื้อเช้า ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าคุณยายชอบทำนะคะ ก็เลยมีคลิปมาให้ดูนะคะ นะคะ ได้กล้วยแล้วใช่ไหมคะ ผ่าครึ่งนะคะ ก็จะได้กล้วยอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ honey เลยค่ะ ราด honey มากน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ หลังจาก honey นะคะ ก็ peanut butter นะคะ รสชาติก็จะหวานหวานมันๆนะคะ แต่ความมันของถั่วเนี่ยกับน้ำผึ้งเนี่ย มันดีและมีประโยชน์มากนะคะ นะคะ หลังจากนั้นก็ คอนเฟกนะคะ วางเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้คุณยายจะขอพลิก เพื่อจะได้เห็นความ สวยงามแล้วก็แตกต่างนิดหนึ่งนะคะ Peanut butter เลยค่ะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แต่คุณยายขอบอกว่าเมนูนี้คุณยายทานเนี่ย อิ่มไปถึงกลางวันเลย พอมื้อกลางวันเราก็จะทานอะไรก็ได้เยอะแยะเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะ แต่มื้อเช้าเนี่ย ก็ไม่ควรจะขาดนะคะ มื้อเช้านี่ก็ควรจะรับประทานนะคะ ไม่ควรขาดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้า ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยหรือลูกเดียวไม่พอก็2ลูกได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จ